ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ครูจูนค่ะ ฟอร์ดปทุม ผู้การสายเปย์ เราอยู่ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานี โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศมา 6 ปีซ้อนค่ะ วันนี้ครูจูนมีรถรุ่น Next Gen Ranger Cab XLT ทั้งหมดเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะ รุ่น Cab ก็จะมี Open Cab เกียร์ธรรมดา ราคา 799,000 บาท แล้วก็เกียร์ออโต้ราคา 844,000 บาท แต่ถ้าเป็นแคปเกียร์ธรรมดา 4x4 ราคา 859,000 บาท เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร เทอร์โบ กำลังสูงสุด 170 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,000 รอบต่อนาที อันนี้จะเป็นดิสเบรกหน้า แล้วก็ดัมเบรกหลัง สีนะคะ เราก็จะมีทั้งสีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีขาว และสีน้ำเงิน ทุกสีไม่ต้องเพิ่มตังค์นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ก็ที่เห็นเด่นเด่นเลยก็คือตัวนี้เรามากับล้ออัลลอยนะคะ ขนาด 17 นิ้ว สีดำเงานะคะ แล้วก็บันไดเหยียบข้าง ข้างๆ บันไดเหยียบขึ้นข้างกระบะนะคะ เราออกแบบมาแข็งแรงและสะดวกต่อการใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็มีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย จบทุกความยุ่งยากกับแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือขณะขับรถ เพียงวางโทรศัพท์แท่นชาร์จไร้สายง่ายๆ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เช่นความสะดวกสบายนะคะ ก็มี cruise control กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพวงมาลัย power แบบผ่อนแรง แอร์ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า พนักพิงศีรษะปรับได้นะคะ เบาะหลังพับได้ ช่องเก็บของที่วางแขน แก้วน้ำ ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยนะคะ ระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD ตัวถังนิรภัย คานเหล็กเสริมนิรภัย กระจกนิรภัย เซ็นทรัลล็อก ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ สัญญาณเตือนถอยหลัง กุญแจรีโมทพร้อมปุ่มสตาร์ทรถ ระบบป้องกันก่อนเกิดเหตุ เสี่ยงของการพลิกคว่ำมีเข็มขัดนิรภัยดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ พวงมาลัยยุบตัวได้นะคะ อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอื่นๆ ระบบ ป้องกันล้อหมุน ฟรี ASR หรืออุปกรณ์โทรช่วยเหลือฉุกเฉิน กล้องมองหลังขณะถอยจอด อุปกรณ์ภายในพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ ภายในโทนสีดำ พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ เบาะคน ขับปรับสูงต่ำได้ ปลั๊ก 12 โวลต์ 2 ช่อง อุปกรณ์ภายในอื่นๆ หน้าจอผลแสดงหน้าปัด แบบขนาด 8 นิ้ว ระบบเลือกโหมดการขับขี่เป็น 4 โหมดนะคะ แล้วก็ Wireless Charger นะคะ อุปกรณ์ภายนอก อุปกรณ์ตกแต่ง พวกชุดแผ่นโลหะกันกระแทกใต้ท้องนะคะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก ปัดน้ำฝนกระจกหน้าแบบพิเศษ พร้อมท่อฉีดน้ำแบบอัตโนมัติ อุปกรณ์ภายนอกอื่นๆ เช่น คิ้วล้อบันไดข้าง บันไดเหยียบ ข้างกระบะท้าย ไฟ LED Multi Reflector พร้อมระบบไฟเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ยางตัวนี้เรายางหน้ายางหลังเป็น 255 70 R17 นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบ LED รูปตัว C Clamp ตัวนี้นะคะ ก็ มีการขับเคลื่อนดิฟล็อกหลังแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์เราสามารถเติมทั้งดีเซล ไบโอดีเซล B5 ไบโอดีเซล B20 ได้นะคะ ระบบจ่ายน้ำมันหัวฉีด Direct Injection Common Rail วัสดุเบาะ ผ้าเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้า6ทิศทาง นะคะ ของผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารก็4ทิศทาง เครื่องเสียงลำโพง 6 ตำแหน่งนะคะ จอทัชสกรีนแบบ multi-touch ขนาด 10.1 นิ้ว แล้วก็ USB 2 จุด บลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียง Sync 4A อุปกรณ์อื่นๆ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบ Ford Pass สามารถที่จะ ใช้โทรศัพท์ในการกดปุ่ม Start ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบเบรก ABS พร้อมกระจายแรงเบรก EBD Airbag คู่หน้า กระจกไฟฟ้ามีด้านคนขับและผู้โดยสารพร้อมเปิดปิดแบบสัมผัสเดียวนะคะ ก็ตอนนี้เรามีรถ ที่สามารถที่จะรับรถได้เลยนะคะ ปกติรุ่นนี้หายาก เรารับได้เลยในสีดำเรามี 2 คัน สีน้ำเงิน 1 คัน แล้วก็สีเทา 2 คัน ถ้าใครสะดวกก็ยินดีค่ะครูจูนค่ะ ขอฝากเบอร์โทรไว้นะคะ 084 373 5688 หรือ 0888 597 333 หรือแอดมาที่ไลน์เบอร์ แอดไลน์นะ Ford ปทุม FORD Ford ปทุม PATHUM ค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวจะมีข้อมูลว่ารุ่นไหนเรามีรถให้ท่านเลยนะคะ มานำเสนออีก ยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ